Kick.
สวัสดีครับพบพ้อกันเช่นเคยครับกับรายการแซ่บนัวครัวแฟนครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินนึ่งไก่ครับแต่ก่อนเราสิกินไปพ้อกับวิธีการทำก่อนเลยครับไปเลย ครับมื้อนี้ก็ได้ไก่มาครับอันไก่นี่คั่วเรียบร้อยแล้วครับบ่ได้คั่วให้เบิ่งนะครับบัดเทื่อนี้ก็สิ มา ตำแนวยัดท้องไก่นะครับตำเครื่อง ก็สิมี ข่า ตะไคร้แล้วก็ใบบักกูดนะครับเนาะแล้วก็ ใส่เกลือใส่ชูรสลงไปนำนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนั่นเราต้อง เอาข่ากับตะไคร้ใบบักกูดลงใส่น้ำต้มเพื่อความหอมก่อนนะครับเนาะ สำหรับข่านะครับเราก็หั่นนะครับอุ้ย อันนี้ข่าเน่าครับเอาปากออกก่อน อันนี้เอาไปใส่ต้มนะครับเอาใส่น้ำต้มข้างล่างก่อนเราจะเอาซึ่งขึ้นตั้งนะครับเนาะ พอแล้วครับ ไข่เนาะครับเนาะ ตะไคร้อีกอันนึง ทุบจักหน่อยก็ได้ หั่นหยาบๆไปเลยครับ แล้วก็ใบมะกรูด มันสิได้หอมนะครับ หลังจากนั้นไปใส่หม้อกันเลย หลังจากนั้นก็มาใส่เลยครับน้ำเดือดๆเลย ใส่เลยครับ ใส่เลย เดี๋ยวตะไคร้ใบมะกรูดเราจะไปยัดท้องอีกเทื่อนึงนะครับอันนั้นก็เราสิตำโอเคครับไปเบิ่งกันตำยัดท้องเลยครับผม สำหรับ สิ่งที่ต้องยัดท้องนะครับก็สิมีข่าครับ ตะไคร้ครับคือหั่นแล้วครับลงไปเลยหลายๆเลยครับเพราะไก่ตัวใหญ่ ใบมะกรูดเพิ่มลงหน่อยนึงมันจั่งหอมครับ เพื่อความตำง่ายแล้วก็นัวใส่อย่าลืมใส่เกลือครับใส่หลายๆโลด ส่ำนัวนะครับ ใส่ไป มันใส่เบิดห่อได้ครับเพราะห่อนี้มันเหลือบ่หลาย มาเฮ็ดตามใส่เบิดห่อคือจั่งพาเฮ็ดว่าซั่นเค็มเด้ครับ ชูรสครับนี่ครับขาดบ่ได้ครับ มักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายตามความมักครับ ตำเลยครับ โอเคครับไป ตำไปเรื่อยๆเลยครับ หลังจากหั่นตำแล้วเราก็มายัดเลยนะครับเนาะ ยัดไปเลยครับ ทา ยัด ยัด นะครับ สิลักษณะนี้ ทาไปแล้ว เครื่องในครับ วางลงไปเลย เอาลงใส่อีกครับ ใส่จนเบิดแล้วครับ ที่ตำมา ทาทางนอกนำครับ อันนี้ที่มันดำๆ นี่ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ ลืมบางหันนะ บ่ได้ถ่ายให้เห็นครับ ตัดขั้นตอนเป็นขั้นตอนหนึ่งครับ เอาขาใส่นำโลดเนาะ หลังจากนั้นก็เอาไปขึ้นหม้อที่ตั้งไว้เลยนะครับเนาะ ไปเลยครับ ไปพบพ้อกันบนหม้อเลยครับผม ครับ หลังจากหั่นเฮายัดท้องเนี่ย เฮาเอามาขึ้นวางบนหม้อเลยครับ ที่เตรียมไว้ รองก็มีพวกตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ บ่มีผักหยัง ใส่เดียวๆ โลด กลิ่นมันสิได้ออกครับ ปิดฝาได้บ่เนาะบัดนี้ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาเลยครับ อึ๊บ พอดีครับ โอเคครับ ไปตำน้ำจิ้มกันเลยครับ บาดนี้ ระหว่างถ่าครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็มาตำน้ำจิ้มเลยครับ ตำน้ำพริกครับ หลายๆ ตามความมักครับ พริก กระเทียม เกลือครับ ยังตำง่าย ตำได้ ตำเลยครับ บาดนี้ ครับ ตำมุ่นแล้ว บาดนี้เรามาปรุงกันเลยครับ บาดนี้ ชูรสครับ น้ำตาลครับ เน้นเปรี้ยวหวานนะครับ สองพอนะครับ มะนาวครับ อันนี้น้ำจิ้มส้มนะครับ ก็เลยต้องใส่หลายแหน่นะครับ นึ่งไก่กับน้ำจิ้มส้ม เอาน้ำต้มลงจักหน่อยนะครับ เพราะว่าสิได้มีน้ำ เพราะเราใส่เกลือไปตอนที่แล้ว อ้าว นะครับ แล้วก็น้ำปลา โอเคครับ บาดนี้ก็ใส่ผักเลยเนาะครับเนาะ ผักลงไป มีชีฝรั่ง ชีจีน หอมสดครับ ต้นหอมนะครับ คนจักหน่อย หลังจากนั้นก็ซิมเลยครับ โอเคครับ สุดยอดครับ ติดใจดีขนาดครับ ตักใส่ถ้วยเลยครับ บาดนี้ ปึ๊บ น้ำจิ้มเป็นอันเรียบร้อยครับ พี่น้องครับ ไปพบพ้อกันตอนกินอยู่บนโต๊ะเลยครับ ไปเลย ครับ หลังจากที่เฮาโชว์วิธีการเฮ็ดแล้ว บาดนี้เฮาก็สิมาโชว์วิธีการกินครับ บาดนี้ อ้าว กินเลยครับ มื้อนี้กินกับน้องบีคือเก่าครับ บีคนเก่า
สวัสดีจ้า
อ้าว กินเลยครับ ฮึบ นี่ขามันครับ อุ้ย ฉีกกินเลยครับ มื้อนี้กินเป็นโตๆ เลย เอา
อ๋อ
ข้างในมันยัดไว้ข้างในนะครับ วางเนี่ย กลืนมันนะครับ ใส่เป็นอันเลย มาถึง
เห็นกระดูกส้ม
ดึงออกเลย ปึ๊บ อุ้ยพุ่นน่ะขาวงามขนาด ยังร้อนอยู่ครับ กินยากแหน่จักหน่อยมันร้อน
แซ่บอีหลี
ใบผัก สะระแหน่ครับ
ฟิน
ส่วนเอิกมันนะ
แซ่บอีหลี เอาเข้าอีกบ่
นั่งลง ฮ้อนอยากฉีกยากแหน่จักหน่อยมันฮ้อน เอ้า โอ้ ฉีกกินแบบหนังจีนเนาะ <laughs> ว่าสิสับก็บ่ให้สับว่าซั่น กินแซ่บมันแนวนี้เพิ่นว่า เอาตอนใหญ่ๆเบิ่งกันนะ โอ้ แล้วพี่น้อง เป็นไง
สะระแหน่
ขามันฉีกยากเนาะ อู้ นะครับ
อ้ายบ่กินบ่
เนาะ แหนดูกเลยครับท่าน อันนี้หม่องสะโพกมันครับ ขม
แหนมึงดู
<laughs>
ดังป๊อกเลย แซ่บ
อิ่มนะครับพี่น้องครับ กินไก่เบิดเกือบเป็นตัวสองคนครับ นี่ ขามันครับ ตับ
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
กินเบิ่งล่ะมันแข็งอยู่วะ จั่งใด
บ่ค่ะ อ่ะพอแล้วล่ะมื้อนี้
อิ่มแล้วครับ
ไปอิ่มแล้ว
ก่อนสิจากกันครับอย่าลืม กดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้เราสองคนแหน่เด้อครับ เดี๋ยวถ้าลุ้นว่าเมนูหน้ามันสิเป็นอิหยังนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมคลิปจนจบครับขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ